คลังก็ได้มีการนำเสนอ ในเรื่องของมาตรการ มาตรการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี ก็จะมอบให้ในเป็นของขวัญปีใหม่ในส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ของขวัญปีใหม่ของกระทรวงการคลังนะครับก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น จี ดี พี ของเราก็น่าจะเพิ่มได้ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็ คาดว่าในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นก็จะมีการเติบโตต่อเนื่องนะครับก็จะมี แรงเหวี่ยงของการใช้จ่ายคาดการณ์ว่าในส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเศรษฐกิจของเราก็น่าจะเติบโตได้โดยค่าเฉลี่ยนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ มาตรการที่หนึ่งก็เป็นมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในภาคประชาชนอยู่ สาม โครงการด้วยกัน โครงการที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของโครงการช็อปดีมีคืนนะครับ ช็อปดีมีคืนนั้นก็จะเริ่มวันที่หนึ่ง มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ วงเงินที่จะนำมานำมา <coughs> หักลดหย่อนนั้นก็วงเงิน สามหมื่น บาทนะครับก็จะ เริ่มต้นวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ มาตรการที่สองก็เป็นมาตรการในเรื่องของคนละครึ่ง คนละครึ่งเฟสสี่นะครับเฟสสี่นั้น ก็เรามีเฟสสามนั้นอยู่ก็จะหมดไปในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะปิดโครงการเฟสสามนะครับ เฟสสี่นั้นก็จะไปเริ่มในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนะครับประมาณ สอง เดือนนะครับซึ่งการกลุ่มที่สามก็เป็นมาตรการทางด้านการเงินนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด ธนาคารสถาบันการเงินของรัฐก็จะมีทั้งหมด เจ็ด แห่งด้วยกันครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้แต่ละสถาบันนั้นได้ สรุปมาตรการว่ามีอะไรบ้างนะครับขออนุญาตเริ่มจากทางธนาคารออมสินก่อนแล้วกันนะครับเชิญครับ
ครับกราบขอบคุณท่าน ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านอาคมครับของธนาคารออมสินเรา มีโครงการ ของขวัญปีใหม่นะครับเป็นโครงการที่เราชื่อว่า วินัยดีมีเงินนะครับเรา มอบเงินคืนให้กับลูกค้านะครับที่มีประวัติการชำระ ดีต่อเนื่องมาสามปีนะครับลูกค้าออมสินก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นรายย่อยๆนะครับแล้วก็ target ที่ลูกค้ากลุ่มใหญ่ของเราที่สุดนะครับสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทนะครับอันนี้ก็ถ้ามีการผ่อนชำระดีต่อเนื่องมาสามปีเราก็คืนให้ รายละ ห้าร้อยบาทนะครับทำธุรกรรมผ่าน ตัวแอปพลิเคชัน MyMo ของเราได้นะครับซึ่งก็กว้างขวางมีอยู่ประมาณสิบกว่าล้านรายในแอปพลิเคชัน MyMo ทั้งหมดนะครับ ครับแล้วเราก็มีโครงการที่สองเป็นเรื่องการส่งเสริมการออมนะครับเราเป็นธนาคารเพื่อ ส่งเสริมการออมนะครับก็เราเพิ่มสลาก เป็นรางวัลพิเศษนะครับในนี้ก็สำหรับสลากออมสิน พิเศษรางวัลละล้านยี่สิบรางวัลนะครับรวมกับของเดิมที่ที่ใส่มาสำหรับปลายปียี่สิบล้านด้วยนะครับก็รวมเป็นสี่สิบล้านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็เป็นสองโครงการที่เราให้กับลูกค้าทั้งในเรื่องของสินเชื่อแล้วก็เรื่องของเงินฝากในฐานะที่เป็นสถาบันการเงินเพื่อการออมนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนครับ
ครับเชิญทางธกสครับ
ครับในส่วนของธกสเองนะครับเราก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล โดยได้ดำเนินการโครงการพักชำระหนี้และมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ของลูกค้าตามศักยภาพนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดความกังวลด้านภาระหนี้สิน ซึ่งจากสถานการณ์โควิดอย่างที่เราทราบมารวมถึงภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งสร้างผลกระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมและเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องในการลงทุนและการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ธกส.ก็ได้ออกโครงการมาตรการช่วยเหลือลูกค้าจำนวนสองโครงการนะครับ โครงการที่หนึ่งก็คือโครงการชำระดีมีคืนของปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นเกษตรกรที่มีหนี้คงเหลือณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็มีการชำระหนี้ตามกำหนดระยะเวลา แต่ทั้งนี้ยกเว้นหนี้เงินกู้โครงการที่ได้รับการชดเชยนโยบายตามนโยบายรัฐบาลนะครับโดยธนาคารจะคืนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากลูกค้าโดยตรงนะครับ ในอัตราร้อยละยี่สิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริง โดยไม่เกินรายละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรามีวงเงินที่จะสนับสนุนเพื่อให้ทางเกษตรกรได้มีการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ สำหรับโครงการที่สองนะครับเป็นการให้ความช่วยเหลือในส่วนของที่เราเรียกว่าโครงการนาทีทองลดดอกเบี้ยสู้ภัยโควิดปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็สำหรับลูกค้าที่มีภาระหนี้คงค้าง หรือลูกค้าที่มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยธกส.จะลดดอกเบี้ยนะครับแบ่งเป็นรายกรณีอยู่ สี่ กรณีนะครับ อันที่หนึ่งกรณีที่ชำระหนี้เสร็จสิ้นครับเป็นรายสัญญาอันนี้เราจะพิจารณาในการลดดอกเบี้ยให้ไม่เกินร้อยละห้าสิบนะครับ กรณีที่ชำระได้แต่เพียงแต่ดอกเบี้ยเสร็จสิ้นแต่ยังไม่สามารถชำระในส่วนต้นเงินได้เราจะลดดอกเบี้ยคืนให้กับลูกค้าไปในอัตราร้อยละ สามสิบนะครับเช่นเดียวกันครับกรณีชำระดอกเบี้ยได้บางส่วนนะครับเราก็จะคืนให้ในอัตราร้อยละยี่สิบ สำหรับในส่วนของกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์นิติบุคคลและกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองนะครับก็หากกรณีชำระดอกเบี้ยได้บางส่วนหรือดอกเบี้ยเสร็จสิ้นทางธกส.ก็จะลดดอกเบี้ยให้ในอัตราร้อยละสิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริง นอกจากนั้นแล้วเมื่อในส่วนของเกษตรกรลูกค้าเองเนี่ยได้มีการชำระหนี้ได้เสร็จสิ้นนะครับ ทางธกสก็จะสนับสนุนในส่วนของสินเชื่อใหม่ เพื่อนำไปลงทุนในการประกอบอาชีพ รวมถึงการฟื้นฟูอาชีพเพื่อสร้างรายได้นะครับ โดยการดำเนินการดังกล่าวก็เป็นไปตามเงื่อนไขของทางธกส โดยในส่วนของลูกค้าเกษตรกรนะครับ สนใจที่เข้าร่วมโครงการก็สามารถติดต่อได้ที่ธกสนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ขออนุญาตกราบเรียนครับ
ครับ เชิญทาง Exim Bank ครับ
ครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีครับกราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับ Exim เรามี ของขวัญปีใหม่เนี่ยอยู่สามตัวเพื่อเป็นการ ตอบคำถามในมุมของการส่งออกที่เติบโตสูงที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับปีนี้เราน่าจะเห็นตัวเลขประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้เป็นภาพที่ทุกคนต้องปรับตัวโลกที่เราเรียกว่า VUCA World เนี่ยมันเปลี่ยนไปมากหลังจาก post covid สิบเก้า นะครับเรามีสินเชื่อที่มีวงเงินสูงถึงหนึ่งร้อยล้านบาทผ่านครม.มาเมื่อเดือนตุลาคมนะครับในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้เป็นภาพที่ทำให้ผู้ประกอบการไทยทุกคนต้องปรับตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง automation ในกิจการของตัวเองทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ก็หมายถึงว่าคุณสามารถซื้อเครื่องจักรใหม่ที่ทันสมัยได้คุณสามารถซื้อคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุดมาปรับการผลิตให้มี productivity สูงที่สุดได้แล้วก็แม้กระทั่งการเปลี่ยนพลังงานที่ใช้ในอุตสาหกรรมของตัวเองเช่น solar rooftop ก็สามารถใช้ได้นะครับวงเงินสูงถึงหนึ่งร้อยล้านบาทตั้งแต่ เอส เอ็ม อี จนถึงธุรกิจทุกๆขนาดนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นเรื่องของการเติมน้ำมันให้กับสภาพคล่องนะครับก็คือสินเชื่อ Exim Jump Start นะครับสำหรับผู้ส่งออกที่ต้องการเงินไปขยับขยายแล้วก็หมุนเวียนในการซื้อ raw material นะครับอันนี้ให้วงเงินสูงสุดถึงห้าสิบล้านบาทต่อรายนะครับหลังจากที่ all in แล้วเนี่ยดอกเบี้ยก็อยู่ในอัตราที่ค่อนข้างผ่อนปรนนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้าปีและผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะครับคือการป้องกันความเสี่ยงใส่เสื้อเกราะให้กับนักส่งออกหรือว่านักรบเศรษฐกิจของเราตัวเล็กๆนะครับก็คือค่าการวิเคราะห์ผู้ ที่เป็นผู้ซื้อปลายทางนะครับก็คือการรับประกันการชำระเงินนะครับถ้าสมชายขายของให้ปีเตอร์และปีเตอร์เบี้ยวหนี้นะครับไม่ชำระค่าสินค้าเนี่ยสามารถตามมาเก็บที่ Exim ได้ค่าวิเคราะห์หรือค่าดูตัวปีเตอร์เนี่ยมูลค่า สามพัน บาทเราฟรีห้าร้อยรายแรกนะครับก็หมายถึงว่าปกติการทำกรมธรรม์เนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณล้านละ ห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราลดไปเลยนะครับที่ราคาตั๋วก็คือ ห้าพัน ลบ สามพัน เหลือ สองพัน บาทนั่นคือสิ่งที่ Exim Bank นำมามอบให้กับผู้ประกอบการในเทศกาลปีใหม่ครับ
ครับเชิญทาง เอส เอ็ม อี Bank ครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีค่ะ ของทพวนะคะเรามีสองส่วนใหญ่ๆคือส่วนที่เป็นการให้การดูแลเรื่องการเงินแล้วก็การสนับสนุนด้านอื่นๆนะคะ ตัวแรกนะคะด้านการเงินนะคะเราเตรียมโครงการสินเชื่อเรียกว่า เอส เอ็ม อี Happy นะคะให้กับผู้ประกอบการ ค่ะ วงเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสินเชื่อ สาม ตัวหลักๆด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือตัว D plus อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะลดภาระ สำหรับผู้ประกอบการที่อาจจะมีวงเงินกู้ที่ดอกเบี้ยสูงนะคะ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถมี grace period ยาวถึง สิบแปด เดือน เพื่อให้ผู้ประกอบการเวลาที่ย้าย refinance มาแล้วเนี่ย มีเงินทุนเหลือที่จะไปจับจ่ายใช้สอย หรือไปเสริมสภาพคล่องให้ตัวเองนะคะ ตัวที่สองเป็นตัวที่เสริมสร้างกิจการนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยน การทำธุรกิจ การปรับปรุงหน้าร้านต่างๆนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกัน สิบ ปี แล้วก็มี grace period ถึง สิบแปด เดือน เริ่มต้นที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สามเป็นตัวที่เสริมสภาพคล่องให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยนะคะ ที่ช่วงนี้อาจจะต้อง มีการปีใหม่ค้าขายเริ่มคล่องขึ้นนะคะ อาจจะต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน ตัวนี้ก็เตรียมไว้ ห้าพัน ล้าน อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หกเปอร์เซ็นต์ รายการ ทั้งสามตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาขอสินเชื่อในช่วง สาม เดือนนี้ อันนี้จะฟรีในเรื่องของค่าธรรมเนียมของการประเมินหลักประกันนะคะ ในชุดที่สองที่เตรียมเอาไว้ให้นะคะ สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่อยากจะปรับปรุงธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ จะแบ่งเป็นสองตัวหลักๆ เป็นเกี่ยวกับการเสริมสร้างศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ตัวแรกจะเป็นเรื่องของ Scale Up อันนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปให้คำแนะนำ ผู้ประกอบการเป็นรายกิจการเลยนะคะ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้คำแนะนำว่าการลดต้นทุน การทำงานที่เป็นระบบที่ดีเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็สามารถสมัครได้ฟรีนะคะ ถึงมกราคมนะคะ อันนี้รับอยู่ หนึ่งร้อย รายนะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ อันนี้เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของการตลาดที่ เอส เอ็ม อี ต่างๆ อยากจะออนไลน์ on platform แล้วยังมีปัญหาของการที่จะเตรียมคอนเทนต์การถ่ายภาพ หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่ยังไม่คุ้นเคยนะคะ ทางธนาคารได้มีการฝากร้านฟรี เอส เอ็ม อี D-Bank อันนี้สามารถที่จะโพสต์เพื่อขายของฟรีนะคะ ส่วนที่สองก็คือเรามี D Studio เอส เอ็ม อี D Studio ที่จะสามารถที่จะเอาภาพของนะคะ มาให้เราเตรียมทำคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายภาพให้นะคะ อันนี้ก็จะมีภาพสวยๆที่ผู้ประกอบการสามารถจะเอาไปใช้งานได้ แล้วก็สามารถที่จะแนะนำได้ว่าในการทำงานเองในลำดับต่อไปจะทำอย่างไรนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายที่อยู่ในกลุ่มนี้เช่นเดียวกันช่วยเหลือด้านการตลาดคือเราจับมือกับ Miss Tourism World Thailand ซึ่งจะมีทูตการท่องเที่ยวอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ อันนี้ก็สามารถสมัครมาแล้วก็แจ้งได้ว่าจังหวัดที่ท่าน ค้าขายอยู่อยู่ที่จังหวัดไหน มีสินค้าประเภทอะไรนะคะ ก็จะมี ทูตการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นผู้แนะนำสินค้าของท่านในจังหวัดนั้นๆได้นะคะ อันนี้ก็สมัครมาเราจะดูทั้งหมดนะคะ รวมกันอยู่ที่ สามพัน รายที่จะให้การดูแล เอส เอ็ม อี ในส่วนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญทางอิสลามแบงค์ครับ
ครับกราบเรียนท่านรัฐมนตรีเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับแคมเปญของขวัญปีใหม่ของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ iBank ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับธนาคารมีการจัดแคมเปญ ตัวสินเชื่ออัตรากำไรพิเศษนะครับให้กับผู้ลูกค้าผู้สนใจนะครับโดยครอบคลุม สาม ด้าน ด้านแรกเป็นสินเชื่อเคหะนะครับเราลดอัตรากำไรให้ หนึ่ง ปีนะครับในอัตราจากปกติลงมา ศูนย์จุดสองห้า นะครับซึ่งครอบคลุมโครงการต่างๆของเรากว่า สิบ โครงการนะครับแล้วก็ยังครอบคลุมในส่วนของตัวโครงการสินเชื่อ บุคคลไม่มีหลักประกันนะครับซึ่งเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับบุคคลภายนอกเราปรับลดอัตรากำไรให้ในปีแรก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นสำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี นะครับในโครงการ เอส เอ็ม อี Back to iBank นะครับธนาคารก็มีการปรับลดอัตรากำไรสำหรับผู้ขอสินเชื่อในอัตรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีแรกเช่นกันนะครับซึ่งโครงการทั้งสามโครงการนะครับทางธนาคาร มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับทั้งค่าธรรมเนียม ของ Front End Fee นะครับค่าธรรมเนียมในการทำนิติกรรมสัญญานะครับให้ให้ทุกโครงการที่อยู่ในโปรแกรมนี้นะครับนอกจากนั้นในส่วนของโครงการที่เป็นสินเชื่อเคหะธนาคารก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมการประเมินให้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ ถ้า ผู้สนใจนะครับสามารถติดต่อที่ iBank ได้ทุกสาขาครับขอบคุณครับ
เชิญทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับและท่านสื่อมวลชนนะครับ สำหรับธอสนะครับได้มีการจัดทำของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับให้กับลูกค้าที่ผ่อนชำระประวัติดี สี่สิบแปด เดือนนะครับโดยไม่มีประวัติในการปรับโครงสร้างหนี้มาก่อนนะครับโดยนับระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยนะครับถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับเงินของขวัญที่จะมอบให้ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สองล้านบาทนะครับ โดยมีการใช้แอปพลิเคชัน จี เอช บี All นะครับ แล้วก็มีการเปิดบัญชีออมทรัพย์นะครับสำหรับเพื่อเพื่อรับเงินนี้นะครับภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยลูกค้ารายย่อยนะฮะต้องมีการชำระเงินกู้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนะครับส่วนลูกค้าที่เป็นสวัสดิการหักเงินเดือนนะครับก็ต้องมีการหักเงินเดือนนะครับเพื่อผ่อนชำระตามที่หน่วยงานนำส่งตามปกตินะครับ สำหรับกลุ่มที่สองนะครับก็คือ ได้รับเป็นเงินของขวัญห้าร้อยบาทนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มแรกนะครับ ก็ต้องเป็นสถานะบัญชีปกติเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีการเริ่มใช้แอปพลิเคชัน จี เอช บี All นะครับพร้อมกับเปิดบัญชีออมทรัพย์นะครับภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับลูกค้ารายย่อยนะครับจะต้องมีการชำระเงินกู้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหรือมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นลูกค้าสวัสดิการนะครับก็ จะต้องมีการหักเงินเดือนนำส่งตามปกติเช่นเดียวกันครับ ซึ่งธนาคารนะครับได้มีการจ่ายเงินงวดแรกให้กับลูกค้าที่เข้าเข้าหลักเกณฑ์ตามคุณสมบัติไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับเป็นจำนวน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก รายนะครับโดยเป็นเงินที่มอบของขวัญให้แล้วประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านบาทครับผม
ครับขอบคุณครับเชิญทางบสยครับ
ค่ะ กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะบสยในฐานะที่เป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ให้กับ เอส เอ็ม อี นะคะก็มี ของขวัญปีใหม่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกสำหรับผู้ที่จะเข้ามาขอค้ำประกันนะคะในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคมถ้าเกิด เอส เอ็ม อี เข้ามาขอค้ำประกันสินเชื่อนะคะในโครงการ พี จี เอส เก้า เราจะยกเว้นค่าดำเนินการค้ำประกันให้นะคะค่าดำเนินการค้ำประกันแต่ละรายก็อยู่ที่ ห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทแล้วแต่วงเงินของการค้ำประกันนะคะ ในกลุ่มที่สอง เอ่อสำหรับมาตรการ อันนี้เป็นมาตรการสำหรับลูกหนี้บสยนะคะผ่อนน้อยเบาแรง ก็จะเป็นลูกหนี้ประนอมหนี้ที่ประนอมหนี้อยู่กับบสยนะคะสามารถยื่นขอรับ การ ลดค่างวดได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่างวดที่ลดลดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมนะคะนั่นหมายความว่า ท่านจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะคะอันนี้เป็นต่ำสุดที่เราจะให้ลดค่างวดลงแล้วก็จะให้ลดค่างวดถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเป็นเวลาครึ่งปีนะคะ สำหรับ ลูกหนี้ที่มีความสามารถในการจ่ายนะคะก็สามารถติดต่อบสยได้เรามีโปรแกรมที่ให้ท่านหยอดเงินต้นเข้ามานิดนึงแล้วก็ให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ